มาถึงเมนูที่2กันแล้วนะครับใครที่ชอบกินอาหารทะเลเนี่ยต้องไม่พลาดเมนูปูผัดผงกะหรี่อย่างแน่นอนนะครับเนื้อปูแน่นๆนะครับจินตนาการดูเวลาไปผัดกับผงกะหรี่หอมๆนะครับ เข้ากันสุดๆไม่ต้องง้อไปกินตามร้านแล้วนะครับเพราะวันนี้เราจะทำกินเองง่ายมากๆเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ทำปูผงกะหรี่ให้อร่อยเนี่ยเคล็ดลับอยู่ข้อเดียวก็คือเลือกปูที่สดมากๆๆๆๆปูที่สดมากๆนะครับเวลาจับเนี่ย มันจะหนักมือเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเนื้อแน่นแบบเนื้ออยู่เต็มเปลือกไปหมดเลย ถ้าปูไม่สดเนี่ยเนื้อมันจะโพกก็คือน้ำหนักจะเบานะครับ กลิ่นไม่ตุตุไม่เหม็นคาวนะครับเป็นกลิ่นตามธรรมชาติของอาหารทะเลที่ต้องมีกลิ่นเค็มๆอยู่แล้วกดไปไม่นุ่มยุบ แปลว่าปูของเรายังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับนิยมใช้ ปูตัวผู้เพราะว่าตัวผู้เนี่ยไม่มีไข่เพราะฉะนั้นเนื้อเขาจะแน่นและหวานกว่าปูตัวเมียนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะใช้ปูม้ากันนะครับปูม้าเป็นปูทะเลชนิดหนึ่งถ้าเรามีตังค์มากเราก็ใช้ปูทะเลก็ได้นะครับแต่ปูทะเลจะทำให้สุกยากกว่าปูม้านิดนึง วิธีการเตรียมปูนะครับก็จะใช้ การแกะ กระดอง เตรียมเอาไว้ นี่โอ้โห ปูเรา หักก้าม เราจะเอานมออกนะครับนมปูจะเป็นส่วนที่เขาหายใจเข้าไปแล้วกรองเอาทรายออกเพราะฉะนั้นนมปูจะมีทรายเยอะก็เอานมปูออก พอเอานมปูออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะเอาเล็บปูออกด้วยเล็บปูคือส่วนที่มันเป็นจะงอยแหลมๆตรงปลายขาเขา เอาเล็บปูออกด้วย จากนั้น หั่นปูเป็นครึ่งหนึ่งเลยตามขนาด ถ้าได้ปูตัวใหญ่ก็หั่น4ก็ได้ ก้ามหั่นไปนิดนึง แล้วก็ทุบก้ามนิดหน่อยนะครับพอแตก เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็มาเริ่มผัดกันเลยพอทำปูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาล้างปูกันก่อนนะครับ เปิดน้ำเลยล้างปู ทีละอันก็ได้ อย่าแรงมาก แต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับมันจะเกาะที่เนื้ออยู่ไม่หลุดไปไหน ล้างตรงส่วนที่มันเป็นนมที่เราออกไปนะครับเพราะว่ามันจะมีทรายมีคราบสกปรกติด ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปเลย ตอนนี้เราจะผัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องต่างๆให้เรียบร้อยเตรียมผักมี2ชนิดเท่านั้นเองมีต้นหอม แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะครับ หั่นท่อนเตรียมไว้ง่ายๆ กรองเข้าไปก่อน พริกชี้ฟ้าแล้วก็สลับเตรียมไว้นะครับ พริกชี้ฟ้าเตรียมไว้ต้นหอมเตรียมไว้จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำปรุงเตรียมเอาไว้น้ำปรุงประกอบด้วยไข่2ฟอง จากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำพริกเผาไปน้ำพริกเผาใช้1ช้อนโต๊ะ มีน้ำมันพริกเผาด้วยน้ำมันพริกเผาเนี่ยนะครับจะให้สีสันที่สวยเลยใส่ไป5ช้อน ซีอิ๊วขาวใช้2ช้อน เหล้าจีนเราใช้ช้อนชาเดียวพอนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายใช้ช้อนชาครึ่งพริกไทยป่น พริกไทยขาวป่น ใช้พอประมาณ ใส่น้ำเปล่าไปด้วย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ตอนนี้นะครับปูเสร็จน้ำผัดเสร็จผักที่จะเอาไปผัดด้วยเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเราลงกระทะเลยตั้งไฟเลยใส่น้ำมันผัดลงหน่อยนะครับตามปริมาณปูปูนะครับมีกระดองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสุกยากเราต้องเอาปูเนี่ยลงไปผัดให้สุกก่อน ถึงจะเอาเครื่องทุกอย่าง ลงตามนะครับ ว้าว เวลาปูเนี่ยโดนน้ำมันร้อนๆนะครับหอมสุดๆไม่เชื่อลองไปทำเอง พอปูเริ่มเปลี่ยนสี เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป น้ำจะทำให้ช่วยให้ปูสุกคล้ายๆกับการลวกนะครับแต่คือเป็นการผัดพร้อมน้ำไปด้วยกันตอนนี้นะครับปูของเราสุกหมดแล้วนะครับให้เอาปูขึ้นก่อนน้ำนี้กรุณาอย่าทิ้งนะครับทิ้งไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผงกะหรี่ลงไปผัด ค่อยๆผัด หอมฉุย พอผงกะหรี่หอมเติมนมข้นจืดไปเลย ที่ผัดแยกไม่ผสมลงไปน้ำปรุงนะครับเพื่อที่จะให้ผงกะหรี่เขามีความหอมมากขึ้นนะครับนี่ และพวกเครื่องเทศอ่ะถ้าเครื่องเทศสุกปุ๊บเนี่ยมันจะหอมมากกว่าตอนนี้เคี่ยวแบบสีเริ่มเข้มขึ้นนิดนึงแล้ว เราจะ หรี่ไฟนะครับหรี่ไฟอ่อนเลยนะครับซอสปรุงที่เราเตรียมเอาไว้เนื่องจากว่าซอสปรุงมีไข่ผสมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ไฟค่อนข้างอ่อนไม่งั้นไข่เราจะสุกหมด ค่อยๆคนใส่ลงไป ตอนนี้ไข่เรา กำลังดีแล้วนะครับเราจะใส่ปูลงไปเลยปูที่เราพักเอาไว้ยังร้อนอยู่ แวบ เคล้าให้ทั่วปู แล้วอย่าลืมนี่ต้นหอมพริก ใส่ไปด้วย โอ้โห เห็นแล้วขนลุก นี่เปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงผัดสุดท้ายเลยแป๊บเดียว เสร็จแล้ว เท่านี้เองปิดไฟ ชิมกันเลยเวลาจะกินปูนะครับเลือกกรรเชียงเหมือนผมนี่ ปูเนี่ย สุกกำลังดีนะครับถ้าได้ปูสดกรรเชียงจะแน่น หวานเลยกินกับซอสผงกะหรี่มีไข่ด้วยรสชาติแบบ มันเข้ากันมากๆเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เท่านี้เองนะครับปูผัดผงกะหรี่อาหารเหลาง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านก็พร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วนะครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย ผ่านไปแล้วกับเมนูปลาทะเลและปูทะเลเมนูสุดท้ายใบให้ว่าเป็นเมนูเด็ดจากหมึกรับรองว่าสดแซ่บซีดแน่นอนติดตามช่วงหน้านะครับ